O A R Green Vision ห้องสมุดและสำนักงาน เพื่ออนาคตของโลก
ในยุคที่สิ่งแวดล้อมเป็นหัวใจของการพัฒนาอย่างยั่งยืน สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มุ่งมั่นสู่การเป็นห้องสมุดสีเขียวและสำนักงานสีเขียว เพื่อสร้างสรรค์สังคมแห่งการเรียนรู้ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สำนักวิทยาบริการยึดมั่นในวิสัยทัศน์ การเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่ยั่งยืน ด้วยภารกิจในการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม โครงการห้องสมุดสีเขียว Green Library และ Green Office ถูกจัดตั้งขึ้น เพื่อช่วยส่งเสริมให้บุคลากร และผู้ใช้บริการตระหนักถึงความสำคัญและมีส่วนร่วม ในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ความสำคัญของการอนุรักษ์พลังงาน และสิ่งแวดล้อม แนวปฏิบัติในการอนุรักษ์พลังงาน ในรูปแบบต่างๆ อย่างเป็นรูปธรรม ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักวิทยาบริการได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อส่งเสริมการเป็นองค์กรสีเขียว เช่น การลดการใช้พลังงานไฟฟ้าและน้ำ การจัดกิจกรรมรณรงค์ด้านสิ่งแวดล้อม และการส่งเสริมการใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ระบบโซลาร์รูฟท็อป จากความพยายามและความมุ่งมั่น สำนักวิทยาบริการได้รับการรับรองเป็นห้องสมุดสีเขียว และสำนักงานสีเขียวจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แสดงถึงความสำเร็จในการดำเนินงานด้านสิ่งแวดล้อม
เราได้นำนโยบายมาจัดทำในส่วนของแผนกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบให้บุคลากรส่วนร่วมในการรับผิดชอบ สร้างวัฒนธรรมองค์กร ให้บริการและบริหารจัดการโดยคำนึงถึงความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เราได้ส่งเสริมให้บุคลากรแสวงหาความรู้ทำงานเป็นทีม มีการทบทวนผลการดำเนินงาน
เป้าหมายในอนาคต สำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ด้าน Green Library ห้องสมุดสีเขียว พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ติดตั้งระบบแสงสว่าง แอล อี ดี ทั้งอาคาร ส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน เช่น พัฒนาระบบโซลาร์รูฟท็อป ปรับปรุงเพิ่มพื้นที่สีเขียวภายใน และภายนอกบริเวณรอบอาคาร ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรสารสนเทศในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มปริมาณหนังสือ อิเล็กทรอนิกส์ ฐานข้อมูลออนไลน์ และบริการดิจิทัลไลบรารี ลดการพิมพ์เอกสาร และสนับสนุน e-document อย่างต่อเนื่อง สร้างวัฒนธรรมการเรียนรู้เพื่อสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมและนิทรรศการ ด้านสิ่งแวดล้อมอย่างสม่ำเสมอ จัดอบรมบุคลากรนักศึกษา และผู้ใช้บริการเกี่ยวกับแนวคิดห้องสมุดสีเขียว ด้าน Green Office สำนักงานสีเขียว พัฒนาองค์กรสู่ระบบสำนักงาน e-Office นำระบบ ดี เอ็ม เอส เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ มาใช้ในการบริหารงานภายใน ลดการใช้กระดาษในงานธุรการอย่างเป็นรูปธรรม เสริมสร้างระบบการจัดการพลังงานและสิ่งแวดล้อม ตั้งเป้าลดการใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาลงอย่างต่อเนื่อง พัฒนาระบบการแยกขยะและบริหารจัดการของเสียอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกระดับ จัดทำโครงการอบรม เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้และเสนอแนวทางพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมภายในองค์กรสำนักงานสีเขียว
สำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี มุ่งเน้นการขับเคลื่อนองค์กรสู่การเป็นต้นแบบของห้องสมุดและสำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวความคิด Smart Digital Library โดยมีเป้าหมายในการลดการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง เพื่อลดผลกระทบของสิ่งแวดล้อม ตลอดจนมีการประยุกต์นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหารจัดการองค์กรอย่างครอบคลุมทุกพันธกิจ เรามีการนำเอาระบบห้องสมุดอัตโนมัติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบยืมคืนอัตโนมัติ ระบบหนังสือ และฐานข้อมูลออนไลน์ที่ครอบคลุม ตลอดจนมีแพลตฟอร์มของการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ครอบคลุม และมีการประยุกต์ใช้เอาระบบของสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่า e-Office มาใช้เพื่อตอบสนองการเป็นสำนักงานสีเขียว อย่างเป็นรูปธรรม วิสัยทัศน์ของเราคือการเป็นแหล่งเรียนรู้แห่งอนาคตที่ผสมผสานความทันสมัย และการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ควบคู่กับการเป็น Smart Digital Library เพื่อพร้อมจะเป็นต้นแบบในการเป็นองค์กรที่รับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริงครับ